เจ็ดนาฬิกาถนนสายหนึ่งในรัฐโอไฮโอของสหรัฐมีหิมะปกคลุมทำให้ถนนลื่นจนเกิดอุบัติเหตุรถชนต่อกันหลายคันใน สี่ จุดรวม แปดสิบหก คันเมื่อเวลาเกือบเที่ยงของวันจันทร์ทำให้มีเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีคนหนึ่งเสียชีวิตและมีผู้บาดเจ็บอีก ยี่สิบ คน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนำทีมปล่อยขบวนรถหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเพื่อตระเวนหาเสียงกระจายไปทั่วทั้ง ห้าสิบ เขตโดยมีกลุ่มผู้สนับสนุนมาให้กำลังใจอย่างคับคั่ง เก้านาฬิกาพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครเดินทางมาหาเสียงที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครพบปะกับข้าราชการและหน่วยงานต่างๆชูนโยบายพัฒนาสำนักงานเขตต่างๆให้เข้าถึงชุมชน สองพัน แห่งทั่วกรุงเทพ สิบนาฬิการองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจและรัฐมนตรีคลังกิตติรัตน์ ณ ระนองยืนยันกู้เงินลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน สองล้านสองแสนล้านบาทจะเป็นการกู้ต่อเนื่องไม่ใช่เป็นการกู้ครั้งเดียวโดยจะยึดหลักตามกรอบยุทธศาสตร์ของประเทศและอยู่ในกรอบวินัยการคลัง สิบเอ็ดนาฬิกาคณะแพทย์งานอาการอาพาธหลวงพ่อคูณวันนี้ดีขึ้นเป็นลำดับแต่ยังต้องระวังโอกาสติดเชื้อทางสายสวนโดยหลวงพ่อคูณบ่นอยากกลับวัดสัปดาห์หน้าถ้าฟิตร่างกายแข็งแรงอาจได้กลับไปพักฟื้นที่วัดบ้านไร่